อ่า Freeware Review วันนี้เรานำเสนอ Advanced System Care เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะ เป็น Free Edition นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมประเภท Utility นะ ที่เอาไว้สำหรับบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ โดย โดยจะมีโปรแกรมย่อยๆอยู่หลายตัวด้วยกัน เอาเรามาดูใน Toolbox นี่นะครับ ชุด Advanced System Care เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Utility หลายๆตัวก็คือโปรแกรมประเภทบำรุงรักษาเครื่องต่างๆ เช่นตัว Uninstaller นะครับ IObit Uninstaller ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับ ถอดถอนโปรแกรมออกจากเครื่องนะครับ Driver Booster ปรับ ให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้น ให้ Driver ทำงานได้เร็วขึ้น Smart Defrag นี่ก็คือเอาไว้สำหรับจัดเรียงข้อมูล นะครับ การ defragment เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่ทำการ defrag ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เลยเนี่ย มันจะกระจัดกระจายและทำให้การอ่านหรือการทำงานของฮาร์ดดิสก์ช้าลงนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลหน่วง ทำให้เครื่องเนี่ยทำงานช้าลงไปด้วยทั้งระบบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโน้ตบุ๊กที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ความเร็วต่ำๆอย่าง ห้าพันสี่ร้อย รอบเนี้ย แล้วที่ถ้าเก็บข้อมูลเก็บเก็บลบเก็บลบมากๆเนี่ยนะครับ ก็ จะทำให้การอ่านข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ช้าลงเรื่อยๆนะครับ การ defragment เนี่ยจะช่วยทำให้การทำงานของฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันเร็วขึ้นได้ นะครับ แล้วก็จะมี utility อีกมากมายเลยนะครับ พวกกำจัดไวรัสมัลแวร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพียบเลย นะครับ เป็นเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ เรียกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมมากนะครับ เราถึงได้ได้นำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ส่วนการใช้งานพื้นฐานก็ง่ายๆนะครับ เราก็ไม่ต้องไป อะไรมากนะครับ มันก็จะมีปุ่มสแกนที่เอาไว้สำหรับสแกนปัญหาโดยรวมของระบบเนี่ย นะครับ มันก็จะสามารถที่จะค้นหาและตรวจสอบปัญหาทั้งหมดของระบบที่คุณใช้อยู่ได้ในทันทีเลยนะครับ เราก็แค่คลิกปุ่มสแกนไป นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันโปรแกรมนี้ก็จะทำการตรวจสอบให้ว่าเออเครื่องของคุณเนี่ยตอนนี้มีสภาวะยังไงมี อะไรยังไงต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงไหมนะครับ สามารถสแกนเข้าไปในส่วนของ Registry ก็ได้นะครับ เป็น ฐานข้อมูลชนิดหนึ่งของ Windows นะครับ ซึ่งสำคัญมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้า มันเกิดมีความเสียหายหรืออะไรขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานช้าลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มาปรับปรุงพวก Registry พวกอะไร คือให้โปรแกรมนี้มันมันสแกนให้แล้วเราก็สามารถที่จะ สั่งซ่อมไปได้เลยนะครับ ก็คือจะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น นะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่าง เช่นปัญหาที่เกิดจาก malware ก็ได้ หรือ อ ทำให้เครื่องนี่มันมัน มันไม่เพี้ยนเหมือนอย่างที่เคยเอ๊ะคุณเคยเคยใช้ใช้มาเอ๊ะทำไมอยู่ดีเครื่องเพี้ยนเบราว์เซอร์ปิดตัวเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็ลองใช้โปรแกรมตัวนี้สแกนดูก็น่าจะพอช่วยได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองรอดูให้เครื่องมันสแกนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เรามาดูว่าเครื่องที่ผมใช้อยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยมันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะครับ มันก็จะทำการสแกนระบบโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม Registry Error นะครับ อันนี้ Registry เนี่ยถือว่าเป็น เป็นส่วนสำคัญนะครับ บางคนก็ไม่รู้ เอ๊ะ Registry คืออะไรอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายคือมันจะเป็นฐานข้อมูล นะครับ ฐานข้อมูลที่ ใช้ในการที่ Windows เนี่ยจะใช้ในการตรวจสอบ โปรแกรมฮาร์ดแวร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือ Windows เนี่ยจะต้องมาเลือกดูข้อมูลจากไอ้ตรงส่วน Registry เนี่ย ถ้าสมมุติว่าภายในเครื่องเรามี Registry เยอะเกินไป มันก็จะทำให้เครื่องช้า หรือภายในเครื่องเรามี Registry ที่ Error ที่ที่เสียหายมากเกินไป มันก็จะทำให้ Windows ทำงานผิดพลาดทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสแก้ไขได้ก็ต้องแก้ ของผมเนี่ย Error พันสองร้อยยี่สิบห้า พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่รู้มีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวพอโปรแกรมมันสแกนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแก้ไขกัน นะครับ มีปัญหาเรื่องของอะไรนะ ความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ก็อย่างเช่นเราใช้งานอินเทอร์เน็ต เรากรอกนู่นกรอกนี่ไว้ในเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเก็บไว้หมดนะครับ โปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะช่วยล้างข้อมูลตรงส่วนนั้นได้ นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือพอเราล้างออกไปปุ๊บ ก็จะไม่หลงเหลือข้อมูลอะไรที่ เป็นส่วนตัวอย่างเช่น username password ของเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเอาไว้ในเครื่องอีกต่อไปนะครับ พอเราล้างไปแล้วมันก็คือ จบกันหมดกันนะครับ ก็ช่วยปกป้องข้อมูลของเราจากการถูกขโมยถูกแฮ็กไปใน รูปแบบต่างๆได้นะครับ นะครับ junk file อ่ะตรงส่วนนี้ junk file ก็คือการ ลบไฟล์ขยะที่ไม่ใช้แล้วนะครับ junk file นี่ก็จะประกอบด้วยไฟล์อินเทอร์เน็ต cache นะครับ พวก ไฟล์ขยะที่เกิดจากการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ แล้วก็ รวมไปถึง history บางชนิดของของ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะลบไปด้วยก็คือจะทำให้คุณได้พื้นที่ฮาร์ดดิสก์กลับมาเพิ่มขึ้น มากพอสมควรนะครับ แล้วก็จะช่วยลบไอ้ไอ้ตรงส่วนนั้นด้วย ตรงส่วนของ Recycle Bin ด้วย อันนี้สแกนแล้วก็สรุปปัญหาทั้งหมดมานี่ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็จะสรุปมาให้ดูว่าปัญหาจะมีระดับมีปัญหาอยู่ในระดับอะไรบ้างนะครับ มี โอแย่เลย เรื่องของ security แย่เลย นะครับ เรื่องของ อ่า performance นะครับ ปานกลางนะครับ เราก็ จัดการซ่อมซะเราก็คลิกที่ปุ่ม repair หนึ่งครั้ง นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแก้ปัญหาต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ แก้ไขปัญหาให้เราเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงลบไฟล์ขยะอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ finish ไป นะครับ อ่านี่ก็คือ แล้วก็ แล้วก็พอทำอันนี้เสร็จแล้วคุณก็ไปลองใช้งานเครื่องของคุณดูปกติว่าเออมันทำงานได้ ดีไหมอะไรไหมนะครับ อ่ะเรามาดู toolbar นิดนึงนะครับ toolbox นิดนึงนะ ตรง toolbox นี่มันจะมีส่วนที่น่าสนใจอยู่ก็คือ Startup Manager นะครับ ตรงนี้ไอ้ตรงตรงส่วนนี้นะครับ มันจะช่วยให้คุณสามารถที่จะ บริหารโปรแกรมที่อยู่ในกลุ่มของ Startup หรือโปรแกรมที่ เปิดขึ้นมาอัตโนมัติทุกครั้งที่ที่เครื่องเปิดได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใช้ เขาเรียกอะไรล่ะ freeware นะครับ คนที่ชอบใช้ freeware คุณจะรู้ว่า freeware บางตัวเนี่ย มักจะมาพร้อมกับโปรแกรมแถมอื่นๆที่คุณไม่ต้องการ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาฝังอยู่ในนี้ Startup เนี่ยพอเปิดเครื่องปุ๊บไอ้โปรแกรมนั้นที่คุณไม่ต้องการมันก็จะขึ้นมาด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เรา รำคาญเวลาใช้งานนะครับ คุณก็มาสามารถที่จะเลือกปิดเลือกเปิด ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมต่างๆมากมาย ครับมี TeamViewer เก้า TeamViewer อยากให้มัน ไอ้นี่ไหมนะครับ อยากให้มัน run ขึ้นมาไหม นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่พวกนี้ผมจะ disable ไปปลดไปหมดแล้วแหละนะครับ เพื่อ เพื่อทำให้เครื่องนี่มันบูตเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วเวลาจะใช้ก็ค่อยไป ไปเขาเรียกอะไรอะ ไปเรียกมันขึ้นมาดีกว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับ BlueStacks นี่ก็เอาไว้ ใช้อะไรนะอ๋อเอาไว้ใช้จำลอง Android ต่างๆนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกเปิดเลือกปิดมันได้ตามใจชอบ นะครับ เพียบเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราลงโปรแกรมแล้วเรา เอ่อไปไอ้นี่นะ ถ้าเราลงโปรแกรมแล้วเราไปไปเปิดพวกนี้มันไว้หมดนะ นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราทำงานช้าลงโดยอัตโนมัติ นะครับ เผลอๆทำงานไม่ได้ด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกปิด บ้างนะครับ ตัวตัวที่ มันดูว่าไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดขึ้นมาทุกครั้งนะคุณก็ปิดไปก็ได้นะครับ สี่อ่ะ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่า จะมีทั้งหมด สี่สิบ item ที่สามารถที่จะ optimize ได้ หรือว่า tool ที่จะทำอ่า ที่จะทำให้สั่งปิดแล้วจะทำให้เครื่องคุณเร็วขึ้นได้นะครับ ผมก็จะปิด ไอตัวที่ผมคิดว่ามันไม่สำคัญ มันก็มันก็ไม่สำคัญสักตัวนะ ไอ TeamViewer นี่ก็ไม่สำคัญ นะครับ BlueStacks เนี่ยก็ไม่สำคัญ นะครับ BlueStacks Update นี่ นะครับ มันจะมี มากมายเลยนะครับ แล้วก็จะแจ้งรายละเอียดได้ว่า เอ่อ จะมีกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ที่ ที่ ปิดไปแล้วจะทำให้ได้ประสิทธิภาพเครื่องกลับมาเท่าไหร่ นะครับ มี Galley Utility ด้วย Galley Utility ก็เป็นอีกตัวที่ใช้ดีนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมา ไอ้นี่กันใหม่ ค่อยมาแนะนำกันใหม่ นะครับ มีไปตู้ด้วยนะครับ ไปตู้ผมใช้ชอบใช้ Spark ของไปตู้นะครับ มันก็ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีในระดับหนึ่ง เราก็ อย่าไปอะไรกับมันมากนะครับ อะไรที่มันดู มันใช้ดีก็บอกว่าใช้ดี อะไรที่มันดูแม่งๆก็จะบอกว่าแม่งๆนะครับ อันนี้ปิดไม่ได้ Start Menu ก็ต้องดูด้วย บางโปรแกรมก็ ถ้าปิดไปมันก็ เอ่อ จะทำให้เราใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องนั่งไล่ดูนิดนึง ดูโปรแกรมที่ไอ้นี่แล้วกัน ดูโปรแกรมที่เราไม่คุ้นเคยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ปิดไป อย่างไปตู้ พี ซี Faster นี่ผมก็ใช้นะ แต่ว่าใช้เป็นบางตัว นะครับ ไม่ได้ใช้ทุกตัว แล้วก็ไม่ได้ให้รันอัตโนมัติ ไม่ต้องอัปเดต อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ Optimize นะครับ อ่ะนะครับ ส่วน Smart RAM นี่ก็คือจะเป็นโปรแกรมของการที่ช่วยในการเคลียร์หน่วยความจำนะครับ ช่วยช่วยลบลบข้อมูลที่ไม่ได้ใช้แล้วออกจากหน่วยความจำทำให้เครื่องเนี่ยกลับมาทำงานได้เร็วขึ้นเหมือนกับเครื่อง restart มาใหม่ๆนะครับ Internet Booster ก็คือปรับการทำงานของอินเทอร์เน็ตให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของกล่องเครื่องมือนะครับ Toolbox ต่างๆ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ เป็นส่วนของ WinFix นะครับ ก็ซ่อมปัญหาที่เกิดจาก Windows นะครับ Turbo Boost ก็เอาไว้เร่งความเร็วนะครับ ลองดูสิเร่งได้แค่ไหน แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าที่น่าสนใจก็เรียกว่า Game Booster นะครับ Game Booster เนี่ยเมื่อก่อนเป็นโปรแกรมแยกนะครับ ต้องเอามาลงต่างหากแต่นี้มันรวมใน Advanced System Care แล้วนะครับ Game Booster มันจะดีตรงที่อ่ามันจะช่วยปิดอะไรที่ไม่สำคัญทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพื่อให้เครื่องของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับนะครับ เพื่อให้เล่นเกมได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไอ้ตัวเนี้ยก็ก็ก็ใช้ดีนะครับ โหมด Game Booster เนี่ยนะนะครับอ่ะสำหรับการรีวิว Advanced System Care วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมเป็นอีกหนึ่ง Utility ที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ แนะนำนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ